สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาว สบายดี ยินดีต้อนรับนะคะ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี เก่านะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ แบบทั่วไป General Reading ถ้าอยากให้ตรงต้องดูเป็นแบบว่าส่วนตัวนะคะนะคะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลนะคะ ก็คืออยู่ใต้คลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอ่านนะคะ ที่หมอปักหมุดไว้นะคะ ใต้คลิปทุกครั้งนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะ โอนเงินเป็นค่าครูหรือเป็นทิปให้หมอ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา สวัสดีเดือนมีนาคม ชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีวันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดท่านใดนะยึดถือเป็นแบบราศีแบบโหราศาสตร์ ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สามารถรับชมคลิปนี้ได้ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ข้อความรักจากเขาของคุณ เขากำลังรู้สึกอะไรอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูในอดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ เป็นการดูอ่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ เป็นการอ่าคาดการณ์หรือคาดคะเนนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณอีกครั้งที่ชมคลิปนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอพลังงานนะ ชาวกรกฎนะคะ เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างในอดีตที่ผ่านมาไพ่ใบแรกนะคะ King of Wands ไพ่ไม้นะคะ <coughs> ราชาถือไม้เก้าไม้นะคะสิบไม้สิบไม้เท้าไพ่ไม้เท้าขึ้นมาทางนั้นเลยนะคะไพ่การเงินนะคะ กำลังมุ่งมั่นนะคะทำงานหาเงินเนาะนะคะอาจจะงานหนักเหนื่อยเนาะไพ่เดอะซันนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะกับคุณนะกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะอาจจะนะคะเรา ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะนั่งรอคอยใครสักคนมีกำแพงนะคะกับความรักเก่าความรักเดิมนะคะเหมือนเรานั่งรอคอยนะคะถ้าเกิดว่าคุณกรกฎที่เป็นเพศหญิงช่วงนี้น่าจะทำงานหนักเนาะนะคะถ้าเป็นเพศชายก็นะสามารถ เคลียร์งานหรือเคลียร์ปัญหาต่างๆในชีวิตได้นะคะเป็นการนั่งรอคอยใครสักคนที่มาเห็นคุณค่าใน ในตัวตนของฉันเออนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเหมือนรอคอยใครเราไม่เปิดใจเรามีกำแพงให้ความรักเรานั่งรอเขาอยู่ตรงนี้ความสัมพันธ์ที่เจอที่ผ่านมามันเหนื่อยและมันหนัก อาจจะทั้งการงานการคบหากันนะคะ เงินทองนะคะ เป็นปัจจัยหลักหรือเปล่าในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความมั่นคงในการคบกันไป The Sun นะคะ การเจอคนใหม่หรือเปล่านะคะ หรือ การมองเห็นช่องทางการทำงานทำเงินหรือพบรักใหม่หรือเปล่านะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มหนึ่งใบ King of Swords นะคะ โอเค King of Swords อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาหาคุณเป็นคนจริงจังจริงใจหรือเคมีตรงกัน หรือคุณรู้สึกดีก็ได้นะคะ อาจจะยินดีต้อนรับอะไรใหม่ๆเนาะของคุณกรกฎเดือนมีนาคมนี้นะ ต่อมาเรามาดูว่าใจเขารู้สึกอย่างไร โอ้โห ใจเขานะคะสามดาบ อืม ความรู้สึกสามดาบนะคะ ห้าเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ที่ใช้คำพูดทิ่มแทงจิตใจ ทิ่มแทงความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกเหมือนว่า ความรักครั้งนี้มันไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการหรือ ไพ่อาจจะสลับไปเป็นใจของคุณก็ได้นะคะ The High Priestess นะ มีความรู้สึกเขานะคะ มีความรู้สึกเซนซิทีฟ อารมณ์อ่อนไหว อารมณ์ หวั่นไหวไปกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขา พบเจอที่เขานะคะดีลงานด้วย ที่เขาปฏิสัมพันธ์ด้วยทางโลกออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาเสียใจเขามีความรู้สึกเหมือน ตอนนี้เขา ความรู้สึกคิด คิดกลับไปกลับมาเหมือนแบบว่า เอ่อตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ ใครสักคนหนึ่งนะคะ มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับใจเขาทางโลกออนไลน์ทางโลกโซเชียลก็ได้ นะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มหนึ่งใบ The Hierophant นะคะ อืม ชาวราศีพฤษภ นะคะ เอ่อ สังฆราชินี สังฆราชา เขาเสียใจอาจจะคิดว่าเขาเสียใจก็ได้นะคะ ที่เขาไม่สามารถ ให้ความรู้สึกหรือ ให้ความถูกต้องหรือให้ความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ เขารู้สึกเหมือนว่าต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อน อืม ไม่ว่าอะไร อาจจะมีคนที่คุณไปเจอใหม่ หรือคนที่กำลังรู้สึกเสียใจนี้ เขามีคนของเขาหรือเปล่า อืม นะคะ ดูดีๆด้วย ใจเขารู้สึกว่าไม่อยากจะปิดบังซ่อนเร้นตัวคุณไว้เองหรือเปล่าคุณกรกฎ หรือตัวเขาถ้าไปเจอคนใหม่ เขาก็ต้อง เขาก็ต้องปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกเขาเสียใจ ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้ รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ความดีงาม จะต้อง เอ่อ ตัดสินใจ ถ้าคนที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น เขาคงจะให้สถานะของคุณไม่ได้นะคะ เขาจะต้องตัด เขาเรียกว่า เออ ตัดสินใจ จบหรือตัดสินใจหยุดนิ่ง ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านะคะ ส่วนสถานการณ์ถ้าคุณเป็นตัวจริงนะคะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไปรู้สึกดีกับใครบางคนอืมนะคะแล้วก็ ไม่อยากจะทำมันเนาะอยากจะ ก็ต้องทำร้ายตัวเองหรือเขารู้สึกผิดที่ทำร้ายใจคุณด้วยก็ได้อาจจะเป็นแบบนั้นนะ นะคะต่อมาเนาะใจคุณรู้สึกแบบไหน ตอนนี้นะคะคุณกรกฎอาจจะประสบความสำเร็จทางการงานก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คบหากันมาอย่างยาวนานมีไพ่เจ็ดดาบอ่าออกมาตรงนี้นะหกไม้เท้าเจ็ดดาบ <coughs> นะ หกไม้เท้าเจ็ดดาบนะคะสามไม้เท้าต่อมา ไพ่พลังงานเดอะฟูล อืม คุณรู้สึกนะคะรู้สึกอะไรรู้สึกอะไรนะถึงเขารู้สึกว่า ถ้า ตัวคุณนะคะคบหากับใครมายาวนานแล้วก็มันเหมือนว่า มีการทำอะไรลับหลังกันเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งชอบทำตัวแบบ โสดมีความสุขลันล้าลันล้าไปไปเจอใครคนใหม่ทางออนไลน์ อาจจะมาจากเพื่อนเขาอาจเช่น Facebook โซเชียล หรือกลุ่มเพื่อนนะคะ ไปทำอะไรไม่ดีลับหลังเรานะตอนเขาไปทำงานไปดูงานที่อื่นอะไรแบบนี้นะคะ Eight of Swords นะ นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนมีอีโก้ใส่กันหรือ ทำบางสิ่งบางอย่างอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเอ่อ ให้มันเด็ดขาดอยากจะตัดสินใจคุณจะตัดสินใจอะไรคุณอยากจะตัดสินใจออกมาเป็นโสดไหมหรือตัวคุณกรกฎเองถ้าไพ่สลับกันก็คือคุณกำลังเจอใครคนใหม่ที่ทำให้ คุณรู้สึกเหมือนว่าเออคุณไม่เคยรู้สึกสดใส ไม่เคยรู้สึกดีไม่เคยรู้สึกมีความสุขเออนะแบบ แบบนี้แบบนี้คนที่คุณเจอรู้สึกแบบนี้ รู้สึกเหมือนว่าเอ้ยเคมีตรงกันเคมีเข้ากันเวลาพูดคุยกับเขาแล้วฉันรู้สึกมีความสุขรู้สึกเบิกบาน เหมือนไพ่เดอะฟูอ่ะเออกับสามถ้วยเนี่ยนะคะ ฉันมีความสุขเหลือเกินทั้งทั้งที่ฉันอาจจะรู้สึกว่า ฉันก็อาจจะจับมือกับใครอยู่สักคนหนึ่งแล้วแต่ฉันทำไมมารู้สึกดีกับคนนี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อมานะ ราศีอะไรธาตุอะไรนะจ๊ะมาดูกันโอ้ Page of Wands เอ่อ Six of Swords นะ อ่า Nine of Swords The Star อ่า ห้าไม้เท้า ราศีพฤษภนะคะ ราศีกุมนะ ตอนนี้นะคะ มันเหมือนการเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง การเดินจากไปของใครบางคน อย่างเช่น คุณกรกฎที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ เราไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง และเขาคนนั้นห่างเราไปเดินจากเราไปแล้ว เราฟ้าเขาไว้ไม่ได้ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้วยความถูกต้องตามศีลธรรม ด้วยความถูกต้องที่เขามีคนอื่นแล้วปะ หรือตัวเราก็แล้วแต่ที่ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ เราไม่สามารถครอบครองดาวดวงนั้นได้ เราไม่ขอ เราไม่สามารถครอบครองดวงอาทิตย์ดวงนั้นได้ เออ เราไม่สามารถครอบครองโลกทั้งใบของเขา หรือเราไม่สามารถทำให้โลกทั้งใบของเรามามีเขาอยู่ด้วยกันนะคะ The Sun The Star The World โอเค อืม อย่างอื่นน่าจะโอเคดีอยู่นะ มันมี มันมีการปิดบังซ่อนเร้นอำพราง เออ ในความสัมพันธ์นี้ ในความรู้สึกก็ได้นะคะว่า บางครั้งเราอาจจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไป เด็กคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่เรามาพูดคุยที่เจอ หรือเราอาจจะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลแล้วเรามาเจอเขาคนนี้ เอ้ย เรารู้สึกดีมากเลย แต่ความรักเรา มันเหมือน มันเหมือน มันเหมือนเรารู้แล้วเฮ้ย มัน มันเป็นไปไม่ได้ว่ะอะไร มันเป็น มันไม่มีทาง มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันเป็น มันจะเป็นไปไม่ได้แหละ ไปตามที่ใจเราต้องการ หรือเราอาจจะทุ่มเทในความรู้สึกหรือความรักครั้งนี้ไป เราก็ มันไม่เป็นอย่างที่ใจเราต้องการแล้ว คือเขาอาจจะไม่ได้ให้สถานะเราก็ได้นะคะ อาจจะคบกัน ปาร์ตี้กัน หรือมีความสุขกัน แต่ก็ต้องอาจจะปิดบังอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะบุคคลภายนอกอาจจะมีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็เลยมีความเครียด บอกใครไม่ได้ หนึ่ง สอง อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือครอบครัวเขาหรือครอบครัวเราที่ครอบครัวก็คืออาจจะเป็นคนรักหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่มันมีความแตกต่าง เช่น ศาสนาภาษาวัฒนธรรมอายุอะไรอย่างนี้นะคะหรือเขายังไม่ถึงเวลาที่จะตัดสินใจอยู่กับใครสักคนหนึ่งหรือเลือกใครอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบไปเรื่อยๆยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะที่จะคบกับเราหรือเลือกเราเวลาเวลาการคบหากันไม่เกี่ยวนะคะหนึ่งปีสองปีสามปีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขายังไม่ได้ตัดสินใจให้สถานะเรานะคะเพื่อนๆโอเคต่อมานะข้อความรักที่เขาอยากบอกเขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะคุณกรกฎอืมสิบดาบ โอ้ไพ่สเต็งนะคะสิบดาบเนี่ยมันเหมือนว่าเขาบอกว่าเขารู้สึก เสียใจ นะคะสามดาบรักสามเศร้าเราสามคนแล้วแหละเขาอาจจะบอกว่า ฉันเอ่อไม่อยากไม่น่าทำอะไรลับหลังเธอเลยหรือฉันมีคนของฉันอยู่แล้วแล้วเขาก็ ค่อนข้างควบคุมฉันเข้มงวดฉันฉันมีครอบครัวแล้วหรือ เนี่ยนะคะ ฉันรู้สึกดีกับเธอเออฉันรู้สึกดีกับเธอจริงๆนะคะมีความสุขทุกครั้งนะ ย้อนเวลากลับไปเหมือนเราแบบ สิบสี่อีกครั้งโอ้นะคะตอนเราเจอกันแต่เขาไม่สามารถให้สถานะได้เพราะว่าเขามีคนคนนี้คุมเขาไว้เห็นไหมคะ แสดงว่าคุณเจอคนใหม่ที่ ที่ถูกใจนะ มันทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยขึ้นมานะคะเป็นประกายออร่าขึ้นมาแบบ หัวใจเป็นสีชมพูนะคะแต่ ในความหัวใจเป็นสีชมพูนั้นมันก็มีความเจ็บปวดอืมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เลยเออ นะคะ ต่อมาคุณ คุณกรกฎ คุณจะฝากอะไรบอกเขา มีชาวราศีสิงห์เพิ่มมานะ คุณกรกฎอยากบอกอะไรชาวส่อง คนที่มาส่องคุณนะคุณจะฝากอะไรบอกเขาอะ อืม จัดเมน สิบเหรียญโอเค สี่ถ้วย ฉันรู้นะเออว่าคุณมีคนของคุณแล้วหรือมีครอบครัวแล้ว แต่ฉันมีความรู้สึกถึงคุณได้มันเหมือนว่าเราเคยเจอกันแล้วไหม มันเป็นความรู้สึกอะไรที่แรงดึงดูดคุณยากจะต้านทานห้ามใจ อาจจะเจอผ่านกัน Facebook ก็ได้เหมือนเราได้รู้ อ่าเหมือนเราได้ทราบข่าวหรือรู้แล้วรู้ รู้แล้วว่าเขามีครอบครัวมีอะไรแล้ว มันเป็นความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่าสี่ถ้วย justice เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเราไม่ได้รับความเที่ยงธรรมในความรักนี้ มันไม่ยุติธรรมนะสำหรับความรักของฉัน อืมนะคะ ก็ แต่มันรักแล้วอะทำไงอะเออก็มันรักไปแล้วจะทำไง คุณอันนี้เขากับคุณคุณกับเขาอาจจะสลับกันได้ก็ได้นะคะ ก็ฉันรักเธอไปแล้วอ่ะให้ทำมันอย่างไร ในกรณีที่บางคนนะต่างคนต่างมีคนของตัวเองแล้ว เพื่อนเก่าแฟนเก่ากลับมาแต่เขาตัวไม่เปล่านะไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะจ๊ะก็มีคนของเขาอยู่นะคะ อาจจะกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยก็ได้ว่ายังมีความรักอยู่ เราก็ เอ่อ เหมือนว่านะคะก็ไม่กล้าทำอะไรบางทีเราก็ไม่สามารถบางทีเราก็ไม่สามารถทิ้งคนของเราไปเลือกคนคนใหม่ได้หรือคนที่เป็นแฟนเก่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่กลับมาหรือ คนที่เรารู้สึกใหม่เนี่ย ก็ได้นะคะอืมเอาล่ะเรามาดูข้อความรักหนึ่งร้อยข้อความ ร้อยลีลารักมา <coughs> คุณกรกฎ เขาคนนั้นบอกอะไรคุณ อ่า เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น อ่ะ บอกสิ บางครั้งนะคะ การตัดสินใจที่เราคิดว่าถูก แต่ย้อนกลับมาเป็นบาดแผลในใจให้เรานั่นไง เห็นไหม มีแฟนมา รักคนแก่มันผิดตรงไหน ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกินนะคะ คิดถึงผมบ้างไหม เมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมเสียที อืม นะคะ มีคนให้คิดถึงมันก็ดี แต่ที่ไม่ดีคือคิดถึงแล้วเจอไม่ได้ นั่นแหละค่ะ มีอะไรที่ติดกันไว้ เออ ไม่ใช่ติดดิ มีอะไรที่ เอ่อ อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ มีความห่างไกลอะไรก็ได้นะคะ อะไรที่ฉันทำกับเธอ ฉันไม่อยากทำกับใคร อืม นะคำว่ารักที่ผมลืมออกบอกออกไปนะคะ เอาละค่ะต่อมานะ คุณกรกฎจะฝากบอกอะไรเขา บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ <coughs> รู้สึกดีไหมที่ไม่มีคนอย่างฉัน อืม ฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าและเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้ง คิดถึงเธอทุกวัน ความสัมพันธ์ของเราไม่เคยตรงกันเลย อือหือ สุดท้ายผมก็ยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือคิดถึงมากขึ้น หรือสุดท้ายฉันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ถึงจะอยู่ไกลแต่ก็คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจนะคะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าการรักใครสักคนจะเจ็บปวดได้มากขนาดนี้นะคะ บางครั้ง ความรักเรารักกันมากแต่ มันมีศีลธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรที่มันมาขีดขั้นความรักของคุณไว้นะ คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ judgment คุณรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ความรักครั้งนี้คุณเจ็บปวด มีทั้งสิบดาบ มีทั้งสามดาบนะคะ คุณกรกฎนะคะ อืม ความรักเป็นเรื่องที่สวยงาม บางครั้งความรักก็ทำให้เราเจ็บปวด หรือความถูกต้องมันทำให้เราเจ็บปวด นะคะ ใครมาบัญญัติตยางเนาะว่ารักไปช้ำไปหรือรักไปทุกไป ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ อืม เอาล่ะ ก่อนเราจะปรินิพพาน <laughs> เขาคิดถึงเราไหม เรามาคุยกับไพ่เวมดวิชชี่แป๊บหนึ่ง อืม มาค่ะ วิชชี่อยากบอกอะไรจ๊ะ ที่รัก มา ขอพลังงาน เขาคิดถึงคุณไหม ขอสามใบ โอ้ my god ชาลีออตนะคะ คนต่างชาติ คุณกรกฎเองเลย ตัวคุณกรกฎเองเลย ทหารตำรวจวิศวกร มีความรู้สึกเซนซิทีฟอ่อนหวานอ่อนไหวเขาคิดถึงคุณแต่เขาต้องทำเข้มแข็งว่าไม่คิดถึงมันมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกถึงกันแน่ๆมีคนอธิษฐานขอพรให้ได้กลับมาเจอกัน อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้หรืออาจจะเป็นชาตินี้ก็ได้นะคะเขาคิดถึงคุณนะ มีความรู้สึกถึงนะคะ คิดถึง อืมนะ ขอเปิดเพิ่มสามใบ อืม The Empress นะคะ อืม นะคะ The Empress นะคะอืมห้าไม้เท้านะ ใครบางคนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ ใครมีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือ เรานะคะ ตัวเราคุณกรกฎ เราจะไม่ยอมอยู่ใต้ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับใช่ปะเราอยากเป็นตัวจริงใช่ไหม Empress เราต้องเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมถ้าเขามีเบอร์หนึ่งแล้วนะมันจะมีความวุ่นวายนะความวุ่นวายในความรักครั้งนี้นะอ่ะ นะคะ เอาล่ะเรามาดู Love Oracle นิดหนึ่ง Love Oracle จะบอกอะไรบ้างอืม <coughs> อืม โอเค โอ้ my god Keep a positive mindset ให้รู้สึกมีความสุข ตอนนี้ ดึงพลังงานที่ความรู้สึกที่มีความสุข อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อืม Girl with a snake ความรักนะ เอ่อมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์เนาะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ความหวาดระแวงว่าคนอื่นจะรู้ความหวาดระแวง ที่เรากำลังผู้หญิงที่เราผู้หญิงที่กำลัง อุ้มอุ้มอุ้มงูอยู่นี้งูจะฉกเราไหม อืมนะคะ ต่อมานะ เขาบอกว่า ทำอะไรให้มันปลอดภัยโอ้นั่นตอกย้ำไปใหญ่เลย <laughs> มันปลอดภัยไหมที่จะรักมันปลอดภัยไหมที่เราจะคบกับเขาคนนี้มันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ถูกต้องมันปลอดภัยป่ะ อืมเขาบอกว่า คนที่นะคะไม่มีแฟนโอ้วันนี้อันนี้คือ เวลาที่เรานะคะไม่มีแฟนเออเรายังมีเพื่อนใช่ไหม ให้เรานะคะ เนี่ย อันเนี้ยมันอันเดียวกันเลยอะ ให้เราคีปความรู้สึกที่เรามีความสุข เราสามารถคุยกับเพื่อนเราได้ เราสามารถดูหนังฟังเพลง เรามีความสุขได้นะ เออ เรามีโมเมนต์ที่ เรารักตัวเองได้ เราคุยกับเพื่อนของเราหรือ นะคะ อืม ถ้าความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ถูกต้องหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อืม นะคะ โอเค เรามาดูต่อ Angel Dream อยากบอกอะไร Angel อยาก Dream อยากบอกอะไรคุณกรกฎ Communication Inner Touch การติดต่อสื่อสารนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่มันเก็บในตะกอนในใจของคุณก็ได้นะคะ อืม นะ โอเค นะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ คุณกรกฎนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่าน คอมเมนต์ตรงปักหมุดก่อนนะ ก่อนชมคลิปนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มา อยากได้เลขมงคลหาแฟนต่างชาติ ให้คนรักเก่าติดต่อกลับ การงานการเงินความรักโชคลาภ โอ้ วันนี้โชคดีมากเลย มีคนเลี้ยงกาแฟหมอหลายคน เพราะมีคนถูกหวยเลย อ่า บอกว่าถูกหวย ถูกลอตเตอรี่เลยดีกว่า ความโชคดีมาเยอะเลย อ่ะ ได้เลขมงคลไปสามวัน ถูกเลยครับท่าน เอาละ ว่าความโชคดีไว้นะคะ เนาะ คุณกรกฎเนาะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง กด subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ หมออ่านทุกคอมเมนต์ บางครั้งก็ไม่ได้ไปให้หัวใจ บางครั้งก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยนะคะ เพราะว่านะคะ ไม่ไหวจริงๆนะ มันเยอะนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ